ไม่เป็นไร 031 ล็อก
ประเทศไทยรวมเนื้อมาชาติไทย เป็นภาษาหลัก ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่น้ำลงคงให้ได้ทั้งมวล อยู่ในมวลไหน รักสมัคร ที่ใครที่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชปราศใจ ให้ทุกที
เปลี่ยนได้ไหมครับ ได้ไหม
ได้ครับ
คงไว้ได้ทั้งมวล จำเนื้อไม่ได้
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ไทยนั้นล้วนไม้รักสมัคร แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
มีอะไรบ้างเนี่ยมีรองอสี่มีไหม ใช่แล้วชั่วคราวของรองอสี่ของอุตสาหกรรมมีไหม
ไม่มีเพราะว่าผมใช้เครื่อง
หลักฐานที่นำแสดงก็คือเป็น ไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ ครับเบื้องต้นเราก็ต้องตรวจสอบ อายัดไว้ตรวจสอบ แล้วก็ ทำการตรวจวัดขนาด แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะต้องมาทำการลอกลายไปตรวจต่อตามที่เขา แจ้งว่าเขามาจากที่ไหน เพราะตอนนี้ไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ก็มันสามารถ ตัดได้รับรองเอกสารด้วยตัวเองได้ แล้วก็ต้องสามารถให้เจ้าที่ไปตรวจสอบได้ ครับขั้นตอนก็ไม่ได้ยากขั้นตอน อันนี้เขามีใบอนุญาต
มีใบอนุญาตแต่ไม้ตรงนี้เห็นบอกมีสองส่วนจากที่ดินกรรมสิทธิ์ส่วนหนึ่งแล้วก็จากอปที่ซื้อขายกันไปส่วนหนึ่ง
ที่ดินกรรมสิทธิ์ กับอป. ก็คือไม้สวนป่า เป็นไม้สวนป่า
เยอะไหมพี่เบื้องต้นจำนวนเยอะไหมเบื้องต้นวัดได้
ไม้จากอป.ตอนนี้ที่มีเอกสาร139ท่อน แต่ส่วนที่ นำ ที่ดินกรรมสิทธิ์กำลังตรวจสอบอยู่เพราะว่ามีความผิดนะถ้าเป็นไม้ท่อนก็ จะผิดข้อหา มีไม้อันยังไม่ได้แปรรูปไว้ในความครอบครอง
ไม่เป็นไร0 3 1ล็อก
ประเทศไทยรวมและเนื้อมาชาติไทยเป็นภาษาหลัก ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่น้ำลงคงให้ได้ทั้งมวล อยู่ให้มวลอยู่ไหน